ตอนนี้ก็เริ่มรู้เรื่องมากแล้ว แต่ว่าเราต้องคุยบ่อยๆ ตอนนี้จะได้อย่างยายแตนบ่อยมากขึ้นนะคะ เพราะว่ากำลังสอนเด็ก ว้าย งดจากคอยเปียก <laughs> ว้าย ว้าย
ไปล้างเองค่ะ
ยอมรับอีหลีเผ็ดนี่ โอ๊ย น้องแพลอยอย่านะ เดี๋ยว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  เล่นกับเด็กละ แน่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  มามาเก็บเลยยายบอกว่าอย่าใส่น้องไง ถ้าใส่น้องไม่ต้องเล่นเลยนะเอามาเลย เอามาเลย มาเอามาเลยไม่ต้องเล่นเลย ยายบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปใส่ค่ะ ไปเปิดน้ำให้เราเรียกมันอาบน้ำได้บาดเลยน้องเอ้ย หมดเวลาเล่นแล้ววันนี้ ยายจะอาบน้ำให้เด็กแล้วนะคะ อ่ะ
ไปน้ำไหม
สวัสดีค่ะคุณยายก่อนสวัสดีค่ะอ่ะน้องพี่พลอยสวัสดีค่ะก่อนดีค่ะปิดไลค์ก่อนนะคะอย่าลืม
อย่าลืม
ปิดกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์ ให้น้องพลอย
น้องพลอย
ให้น้องเพชร
น้อง
ด้วยนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
โอป้าใจเนี่ย
จ้า
โอป้าใจ
ไปไหนอ๋อเดี๋ยวน้องไม่ได้พูดเลย อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
subscribe
กดติดตาม
ให้น้องเพชร
ให้น้องเพชร
เอา
ให้น้องเพชร
<laughs> ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คุณยายต้องสอนอย่างนี้